Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวพลาสติกโมคิดจากการ์ตูนดังเรื่องหนึ่งครับ คือเห็นตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าค่ายนี้เนี่ยจะเอามาทำนะฮะ นั่นก็คือเจ้านี้ครับ ทาน Moderoid Izuku Midoriya ครับ จากค่าย Good Smile Company นั่นเองน้องเดกุจาก My Hero Academy ของเรานั่นเองครับ เห็นครั้งแรกตกใจเหมือนกันนะ ไม่คิดว่างาน Moderoid เนี่ยจะจับเอาอนิเมะเรื่องนี้มาทำเป็นพลาสติกโมคิดนะครับเห็นครั้งแรกก็ยังแบบ เฮ้ย มันใช่เหรอเอ้ย งานประกอบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ดูให้ดูครับ ถ้าออกมาตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรูปที่โชว์หน้ากล่องข้างกล่องเนี่ยนะครับถือว่าดีเลยนะถือว่าสวยเลยนะ เหมือน Figuarts เลยนะขอบอกเลย แต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าตัวงานข้างในเป็นยังไง ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงคือเห็นแต่กล่องไม่เห็นรูปรีวิวอื่นๆเลยเห็นแค่นี้แล้วก็สั่งมาเลยครับ ใจง่ายเนาะเห็นเป็นน้องเดกุจากMy Hero ก็โอเคกดสั่งมาเลย <laughs> ไม่คิดหน้าคิดหลังเลยผมอ่ะ ก็เกิดความสนใจในงานตัวนี้นะครับก็เลยเอามาลองประกอบแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า งาน Moderoid My Hero ตัวนี้ ออกมาดีหรือไม่ดีพลาสติกข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูพลาสติกดูงานข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่า ตัวงานพลาสติกตัวงานข้างในเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าผมประกอบงาน Moderoid เนี่ยประกอบในแนวหุ่นยนต์ซะส่วนใหญ่นะไม่เคยประกอบเป็นแนวคนนะ อ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วเราไปเปิดกล่องดูงานข้างในกันเลยดีกว่าครับไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานข้างในกันก่อนอ้อเดี๋ยวอีกทีนึงนะครับก่อนจะเปิดกล่องนะนี่ ให้ดูรูปข้างหลังก่อนนี่เขาจะ action ได้หลายท่านะครับจุดขยับเนี่ยขยับได้ดีเลยแหละ เนี่ยอย่างตรงนี้ไอ้ทางนี้เขาจะบอกว่ามีวัสดุอะไรบ้างนะครับมี PVC มี ABS แล้วก็มี POM and PA ผมไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีวัสดุหลายแบบนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะ นี่อันนี้ข้างกล่องนะฮะ น้องจะ action ได้ประมาณนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สายฟ้าพลังอ่ะสีเขียวๆของเขาอ่ะ ออกมาด้วยนะคะอ่ะมา เปิดดูข้างในกันเลยดีกว่าว่างานเขาจะเป็นยังไงอึบอึบอึบ อึบ อึบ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  แทนแทนแทนโอ้อันนี้เป็นกล่องแน่นหนามาเลยครับ อย่างของชิงคาเลออนเนี่ยเปิดปุ๊บ กล่องเขาไม่แน่นหนานะครับไม่ค่อยแข็งแรงมันจะหกเทออกมานะ อันนี้เป็นคู่มือเขานะครับนี่ แล้วก็ข้างในจะมีสติกเกอร์ครับ มา ดูกันก่อนเลยถุงแรก โอเคนะเฮ้ยโอเคโอเคนะ งานโอเคดีนะพลาสติกโอเคแต่ว่าสีเทาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อยากให้คุณภาพมันดีกว่านี้หน่อยนะฮะนี่นี่อันนี้คือชิ้นสีเทานะครับ อันนี้ดูด้วยตาในถุงนะคือดูเหมือนพลาสติกเขาก็ ระดับหนึ่งครับอยากให้เกรดมันดีกว่านี้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะสำหรับสีเทานะแต่สีดำ อันนี้น่าจะเป็นรองเท้าเป็นส่วนข้อเท้านะ อันนี้โอเคนะครับงานดีเลยอ่ะ เป็นดำเหลือบๆนะครับสวยอยู่นะนี่ มาส่วนที่สอง อันนี้น่าจะเป็นช่วงตัวแล้วก็ฮูดด้านหลังแล้วก็เอวนะครับของตัว มิโดริยะนะครับของน้องเดกุนะนี่ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับแต่ในกล้องมันจะเห็นเป็นสีฟ้านะอันนี้สีเขียวนะฮะ ตามแบบอนิเมะเลยแล้วก็ข้างหลังเป็นเอฟเฟกต์ พลังนะครับ เป็นเหมือนสายฟ้านะครับออกมาตามตัวนะ แล้วก็ พวกนี้เป็นจอยหมดเลยครับ อันนี้เป็นจอยข้อต่อนะฮะ นี่โอ้มีจอยให้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เป็นมือครับโอ้อ๋อ ลงสีมาให้ด้วยนะ นี่เห็นป่ะ มือเนี่ยลงสีมาให้นะเนี่ยด้านหลังก็เป็นสีเขียวนะครับด้านหลังมือก็จะเป็น สีขาวกับสีทองนะฮะนี่เห็นป่ะ แล้วก็มีท่าไอเนี่ยไอที่เขาปล่อยพลังลมอย่างเงี้ย ยิงพลังลมออกไปเนี่ย air shock อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ละ ในส่วนนี้ลงสีมาให้นะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นส่วนข้อเท้าข้อแขน นะ บางชิ้นก็ลงสีมาให้นะครับนี่อย่างแขนเนี่ยเห็นไหมลงแถบสีดำมาให้ อ๋อ คือมันมีส่วนที่ต้องประกอบด้วย แล้วก็มันมีชิ้นส่วนที่เป็นสำเร็จแล้วมาให้ด้วย รวมๆกันไปนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนก็ลงสีมาให้นะครับ อันนี้เป็นผมของน้องนะครับ นี่ แล้วก็สุดท้าย โอ้ อันนี้เป็นหน้านะครับ หน้าให้มา2อารมณ์นะ เห็นไหมเอ่ย ถือว่าลงสีมาโอเคในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ผมพยายามยื่นเข้าไปใกล้ๆ โอเคนะ สีหน้าไม่เลอะนะครับ ลงสีมาดีเลยแหละ คล้ายในการ์ตูนเลยล่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนแผงด้านหลังเป็นแผงสีแดงนะครับ น่าจะเป็นข้อเท้าเข็มขัด แล้วก็อันนึงน่าจะไม่มั่นใจละเป็นอะไรนะฮะ นี่ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้ มีไม่เยอะ มีนิดเดียวเอง มาเรามาแกะคู่มือดูกันดีกว่านะฮะ ว่า อึบ อะไรยังไงบ้าง จันจันจัน ในคู่มือ โอเค โอเค เข้าใจละ ในคู่มือนะครับ วิธีการประกอบ ถ้าใครประกอบงานชิคาเลออนมาก่อนเนี่ย ผมว่าน่าจะเข้าใจนะ คือ ในตัวคู่มือเนี่ย เขาจะไม่บอกจุดที่เราจะแปะสติกเกอร์นะครับ เราประกอบเสร็จแล้ว เขาถึงจะมาบอกตรงนี้นะ ว่าส่วนไหนมีสติกเกอร์อะไรบ้าง ดังนั้นนะครับ เทคนิคการประกอบเนี่ย ผมก็เอาของชิคาเลออนมาใช้ก็คือประกอบไปทีละส่วนแล้วก็มาเช็คดูนะครับ อย่างแขนประกอบแขนเสร็จแล้วมีสติกเกอร์ตรงไหนบ้างอะไรบ้าง เราก็มาดูนะฮะ แล้วก็แปะ มันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าประกอบเสร็จเป็นตัวแล้วมาแปะเนี่ย บางทีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นจุดทับกันอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมานั่งรื้อแล้วก็เพื่อที่เราจะแปะสติกเกอร์นะครับ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลของกล่องนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบน้องเดกุให้เป็นตัว แล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้ว งานเขาจะเป็นยังไง จะดีไหม น่าเก็บไหม ไปดูกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบน้องเดกุเสร็จแล้วนะครับ ตัวงานใช้ได้นะ นี่สีสันเหมือนในการ์ตูนเลยนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่หมุนโชว์หนึ่งรอบ นี่ ตัวงานใช้ได้นะครับ มาวัดความสูงกันก่อนดีกว่าว่าน้องสูงเท่าไหร่ อึ๊บ น้องสูงประมาณ 16 เซนนะครับความสูงของน้องเดกุประมาณ 16 เซนนะ งานนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับกลางๆนะ มันจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆเนี่ย ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ อย่างจะมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่มันหลวม จำเป็นต้องทากาวนะครับ แล้วก็จุดขยับ มันจุดขยับมันไม่แน่นขยับแล้วบางทีมันก็หลุด บางชิ้นส่วนก็หลุดนะครับตรงไหนติดกาวได้แนะนำให้ติดกาวนะครับ แล้วก็สติกเกอร์บางทีมันแปะแล้วก็ไม่อยู่นะครับ ก็เลื่อนหลุดนะครับ ก็เวลาจับน้องก็ต้องระวังหน่อยนะครับ อย่าไปจับตรงที่มันมีสติกเกอร์นะฮะ แต่ว่าโดยรวมลูกเล่นสีสันโอเคใช้ได้ครับ สวยครับ อาจจะยุ่งยากตอนจัดท่านิดนึง เพราะว่าข้อต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โดยรวมก็มีประมาณนี้นะ แต่ถ้าใครอยากได้งานที่มันเนียบๆขยับได้ดีเนี่ย แนะนำให้ไปซื้อ Figuarts นะครับ แต่ถ้าใครอยากมีส่วนร่วมกับของเล่น ก็คือได้ประกอบได้จับได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น แนะนำงานนี้ครับ คุณได้ประกอบเองได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้สร้างตัวเดกุขึ้นมาเอง ได้มีส่วนร่วมกับของเล่นนั่นเองครับ มาดูกันเขาให้อะไรเรามาบ้าง อย่างแรกเลยก็คือหน้าครับ นี่หน้าให้เปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งนะ เป็นหน้านี้นะ เหมือนตอนใช้พลังนะครับนี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือมือครับ นี่ อันนี้เป็นมือกลางนิ้วนะฮะ นี่อันนี้ให้มาคู่หนึ่งนะ แล้วก็มือทำท่า Air Shock ครับนี่ไอ้ที่ดีดนิ้วนะ เห็นไหมเอ่ยนี่ เห็นไหมเห็นไหมผมจะจับยังไงให้เห็นนี่อย่างนี้ดีกว่า นี่อันนี้นะฮะนี่ ให้มาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเอฟเฟกต์พลังนะฮะนี่ตอนใช้พลังนะ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปผมจะติดให้ดูนะครับตอนนี้ยังไม่ตัดออกมาเพราะว่าผมกลัวมันหายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของน้องเดกุก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมก็ว่างานนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ โอเคในระดับหนึ่ง ข้อเสียของมันอย่างเดียวที่ทำให้ผมหัวร้อนก็คือจุดขยับแค่นั้นแหละเพราะว่าบางทีขยับขยับไปชิ้นส่วนมันหลุดนะฮะต้องคอยมานั่งประกอบใหม่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับน้องเดกุถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่างานเขาจะเป็นยังไงจุดขยับ <laughs> จะโพสท่าได้ขนาดไหนบ้าง ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับกับงาน Moderoid Izuku Midoriya หรือน้องเดกุนั่นเอง สำหรับผมเหรอโป้งโป้งโป้ง ที่ให้โป้งโป้งโป้งเพราะว่าผมชอบ My Hero อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่เป็นแฟน My Hero และอยากมีส่วนร่วมกับของเล่นเนี่ยผมแนะนำลายนี้นะแต่ถ้าใครซื้อเก็บต้องการจุดขยับดีเยี่ยมเนี่ยขอให้มองผ่านงานนี้ไปเลยนะครับ จุดขยับนี้อาจจะทำให้คุณหัวร้อนได้ บอกไว้ก่อนแล้วนะเตือนแล้วนะแต่โดยรวมตัวน้องเดกุตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ถือว่าดีมากนะ ก็ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะดีเหมือนชินคาริออนนะชินคาริออนเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีในระดับดีเลยล่ะแต่ว่าน้องเดกุเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเขาใช้วัสดุเนี่ย หลายแบบหลายอย่างรวมกันนะฮะเลยทำให้มีปัญหาตรงนี้ด้วยเพราะว่าบางวัสดุเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแค่เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ล็อกนะมันแค่เสียบเข้าไปเอง จุดขยับมันก็เลยทำให้หลวมได้ง่ายนะฮะอันนี้ในความคิดผมนะ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับลองต่องานนี้แล้วหรือยัง สำหรับผมเนี่ย ถ้าตัวต่อไปออกจะซื้อไหมนี่ขอคิดก่อนนะแต่ว่าถ้าเป็นEndeavor หรือ All Might เนี่ยไม่แน่ผมอาจจะซื้อครับ เอาเป็นว่าวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือว่าพาไปไลฟ์ที่ไหนจะได้เด้งให้ดูก่อนใครนะครับ ช่วงนี้ดูข่าวแล้วก็ยังเหนื่อยใจกันเหมือนเดิม ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนะครับ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเอง ดูแลสุขภาพกันวนไปครับ คิดว่าสิ้นเดือนนี้อะไรๆคงน่าจะดีขึ้นนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อยากออกไปเที่ยวแล้ว อยากออกไปตาขอบฟ้า <laughs> ดูแลตัวเองกันวนไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูสิผมจะเอาอะไรมารีวิว ไปแล้ว บ๊ายบาย Hobby Bear